สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบนตัวจริงต้องอ้าปากค่ะ
น้องไวตัวจริงค่ะอ้าปากเหมือนกันเอ้า
จะมาอ้าปากเหมือนฉันนะเธอ
ไม่ได้
ฉันจะสาปเธอให้พระลงโทษอย่างหนัก
อย่าลงโทษหนูวันนี้ค่ะเราพาทุกคนมาดูอะไร
อะไรนะ
ดูอะไรคะวันนี้
มาดูความสวยของฉันไง
ถ้างั้นก็ตัดจบเลยขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่ได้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 
รอเล่นพาลูกค้ามาดูรถค่ะ
โอเค งานพาลูกค้ามาดูรถแล้วกันเนาะนะคะ โอเควันนี้มากับรถ Mazda 2 นะคะรุ่น SL
ถูกต้อง
จริงๆวันนี้นะคะเราจะพาลูกค้าทุกท่านมาดูชุดแต่ง
ใช่รถที่เราแต่ง่ส่งมอบเนาะว่าแต่งเสร็จแล้วสวยแค่ไหน
นะคะ ใช ใช่ถูกต้องเฉพาะสีนี้น้องไม้สี Platinum Quartz เนี่ย
ค่ะ
เพิ่งมีชุดแต่งที่มีสีเดียวกันกับรถนะ
สวยนะเอาดีๆแม่ลูกค้าถามมาเยอะมากว่าสีใหม่ปี
ใช่
2022 สี Platinum Quartz
ค่ะ
ค่าสีเท่าไหร่คะกระซิบหน่อย
ไม่มีค่าสีนะคะตอนนี้
ศูนย์เหรอ
ใช่0 บาทนะคะในสีนี้
วิราคารถไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ
ไม่ต้องบวกเพิ่มเลยนะคะราคารถมาเท่าไหนเท่านั้นเลยนะจ๊ะ
แล้วสีนี้ต้องรอนานเท่าไหร่คะ
สีนี้สั่งได้เลยค่ะ
สั่งปั๊บมาปุ๊บ
สั่งปุ๊บมาปั๊บแน่นอ
สั่งปั๊บปั๊บปั๊บเหรอคะ
นสั่งปั๊บปั๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอเคนี่ดูได้เลยค่ะแต่งแล้วแบบสวยขึ้นนะ
โอเค ใช่
ตัวถังแบบดูหนาขึ้น
นะคะ ใช่ต้อง
ตัดกับแม็กมากๆเลยค่ะ
นะคะต้องบอกว่าหลายๆคันที่ผ่านมาเนี่ยจะชอบแต่งในชุดแต่งที่เป็นสีดำถูกต้องไหม
ใช
ชาน่มตัดกับดำแต่ว่าอันนี้เป็นสี Platinum Quartz ตัดกับสี Platinum Quartz นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือสีมันจะดูพรีเมียมแล้วก็สวยงามมากๆเลย น้องไมค์หลายๆคนบอกว่าสีนี้ใช้แล้วมันจะแก่ต้องมีอายุ
ไม่แก่
อะไรอย่างเงี้ยเธอดูเลยว่าถ้าเราใส่ชุดแต่งแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะสวย
สวยใช่ไหม
ดูเป็นรถแบบมาจากญี่ปุ่นจริงๆ
ใช่มันดูเป็นวัยรุ่นต้องบอกว่าลูกค้าคันนี้ก็เป็นวัยรุ่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พร้อมกับชุดแต่งเอ๊ะน้องไมค์นิดนึงเดี๋ยวจะให้ดูว่าทำไมชุดแต่งอันนี้ทำไมมันไม่มีเส้นสีแดงเดดไลน์เลย
ลูกค้าไม่อยากได้ค่ะลูกค้าบอกว่า
เลือกได้ด้วยเหรออันนี้
เลือกได
เลือก้ได้
หมดเลือกได้เลยลูกค้าอยากได้แบบไหนทรงไหนสีอะไรก็เลือกได้
เลิศ ที่สุด ใช่ ปังมากนะคะ
เขาให้ท่อคู่ด้วยนะคะชุดแต่งอันเนี้ย
ได้ข้อคู่ข้างหลังเนาะ
ถ่ายข้างหลังไหมคะมาดูข้างหลังค่ะ
นะคะชุดแต่งนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง Extreme นะคะ
ใช่ค่ะ
สีเดียวกับสีรถเลย ท่อคู่นี้ท่อจริงหรือเปล่าคะน้องไมค์
ท่อจริงหนึ่งอันค่ะเป็นท่อแต่งค่ะ
อ๋อท่อจริงหนึ่งอัน โอเคเป็นท่อแต่งหนึ่งอันเนาะ
เนี่ยตัวถังข้างหลังเขาก็จะดูอ้วนขึ้นแล้วรถมันก็ดูแบบว่าดูแบบ
เออใช่ใช่
ดูหนาขึ้นนะคะดูดีมาก
จริงๆแล้วแต่งมาแล้วเป็นสีนี้ก็เป็นสีที่มันดูสปอร์ตเหมือนกันนะคะแล้วก็เหมาะกับวัยรุ่นเหมือนกันพอตัดกับตัวสีที่เราติดฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าแล้วมันตัดกันกับตัวรถ
ใช่ค่ะ ใช่ มันดูเป็น two-tone ค่ะแม่
ใช่ค่ะใช่ two-tone เนาะ
แล้วแบบว่าคันนี้สวยนะคะแต่งเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ จริงๆคันนี้สวยฉ่ำมากๆนะคะ พอแต่งเสร็จแล้วเนาะ
ใช่ แต่ได้ยินมาว่าพี่เบนก็มีเตรียมรถส่งมอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็มีอีกคันหนึ่งเหมือนกัน ก็เลยว่า เอ๊ะทำไมของน้องมายไม่มีเส้นสีแดง แต่ของน้องพี่เบนอาจจะมีเส้นสีแดงเดี๋ยวพามาดูในรุ่นนี้นะคะ
อ่ะ ลูกค้าพี่เบนน่ะแบบแต่งแบบสปอร์ตมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะเป็นคุณหมอนะจะบอกให้
อุ้ยเฟียวมาก
ใช่เฟี้ยวฟ้าวไหม
ยิ่งกว่า
นะคะ คุณหมอ request เลยบอกว่าขอเส้นสีแดง เดสไลน์ตรงนี้มาเลย
เอาแบบเห็นมา100 เมตร
ถูกต้องชุดแต่งตัวนี้ด้วย ชุดแต่งตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง Extreme นะ เหมือนกับคันเมื่อกี้เลย เหมือนกับรถน้องไมล์เลยนะคะ
อ่า สีเดียวกับตัวรถเนาะ
ใช่ใช้สีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ฉันก็ชอบนะสีนี้ฉันก็ชอบ คือมันมีความแบบลงตัวแบบสปอร์ตมากๆเลยพอมีเส้นสีแดง
ใช่สปอร์ตมากเลยค่ะ ข้างหลังก็น่าจะยิ่งสวยนะคะ ถ้ามีเส้นแดงแบบนี้
ใช่ค่ะในส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของเส้นสีแดงเหมือนกันที่จะรอบคันเลยนะคะ
โห
ใช่ เวลาที่แบบรถส่องมาไกลๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นเส้นสีแดงของเราเลยกลางคืนน้องไม้
สวยมากค่ะ
นะคะ มันจะในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักด้วยนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าชอบสไตล์ไหนเราก็ custom ได้หมดเลยเนาะ
ใช่ถ้าชอบสไตล์ไหนชอบแบบไหนเลือกได้เลยนะคะ แต่ว่าเรามีน้องใหม่ไม่ใช่ไหมน้องไม้
ใช่
น้องใหม่ชุดแต่งใหม่
เรา มีข่าวดีสำหรับลูกค้าที่รู้สึกว่าเฮ้ยชุดแต่งนี้มันธรรมดา
ใช่ค่ะ
เราอยากได้อะไรที่ใหม่กว่านั้น
ใช่แล้วก็มีชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยชุดแต่งนี้ก็คือชุดแต่งชื่อ Extreme เหมือนกันค่ะ แต่ว่าชื่อย่อยเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นชุดแต่ง Extreme ทรง
Extreme
RS นั่นเองเป็นค่ายเพลงใช่ไหมล่ะ
โอเคทรง RS นะคะ
<laughs>
อยาก
นี่ชุดแต่ง RS จะเป็นแบบนี้ค่ะพี่เบนซ์
ใช่ ก็คือชุดแต่ง RS เนี่ยทุกชิ้นจะเป็นสีดำนะคะ
ไม่ว่ารถลูกค้าจะเป็นสีอะไรแต่ตัวชุดแต่งจะมีสีเดียว
แต่ว่า ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรจะเป็นสีขาว สี Platinum Quartz สีเทาดำนะคะ หรือว่าสีเทานม ชุดแต่งของลูกค้าก็จะเป็นชุดแต่งสีดำตัว RS นี้จะมาจากชุดแต่ง
จริงๆชุดแต่งนี้แบบมินิมอลมากเลยนะ
Extreme นะคะ
ไม่ได้หนาเหมือนตัว Extreme ตัวแรกนะ แต่ว่ามันจะดูเป็นชิ้นบางๆที่แบบว่า
ใช่ใช่ มันจะเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่มันแบบ
ใส่เข้าไปใช่
มันจะแนบอยู่ใต้รถอย่างเงี้ย มันจะเป็นชิ้นที่มันเล็ก ๆ ไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่มากนะคะตัววัสดุเนี่ยก็คงทนเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ แต่รถก็ดูไม่โล้นเหมือนแบบรถเปล่าๆเนาะ
ใช่ รถจะดูไม่โล้นแล้วก็อาจจะดูแบบน้อยชิ้น คือความหนามันน้อยลงอะค่ะ
น้อยแต่มาก
ใช่ เรียบแต่โก้ นะคะ
<laughs> แล้วข้างหลังเขาให้ท่อคู่เหมือนกันไหมคะ
มันต้องชอบ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นท่อคู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันอยู่ข้างหลังนิดหน่อยเดียวค่ะน้องไมค์
ยังไงคะ
ก็คือ ตัวนี้มันจะโชว์ตัวเนี้ย ของตัวรถ
อ๋อไม่ได้คุมใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ถ้าเป็นตัว Extreme อะค่ะ มันจะปิดตัวนี้ไปเลย
อ๋อ เรียกได้ว่าสวยคนละแบบ
สวยคนละแบบนะคะ เท่คนละแบบโอ้ยตัดสินใจยากเลยว่าลูกค้าจะเลือกแบบไหนนะคะ เราก็จะให้ลูกค้าเป็นคนเลือกแล้วกันเนาะว่าลูกค้าอยากจะได้แบบไหนสีไหน
คือ ใช่ ความสปอร์ตนี้
สีแดงไหมเป็น RS ไหมหรือว่าเป็น Extreme นะคะ คือเราเลือกให้ไม่ได้จริงๆเพราะมันสวยหมดเลย
ใช่ค่ะ
หรือว่าเราจะใส่คนละชิ้นคนละชิ้น
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
เขาต้องไปด้วยกันค่ะ
ไม่ได้อ๋อต้องมาเป็นชุดนะคะมาเป็นชิ้นไม่ได้นะคะลูกค้า
ใช่แต่ว่าที่รีวิวไปทั้งหมดเนี้ยรถของเราเป็นรุ่นอะไรคะ
เป็นรุ่น SL นะคะเป็นตัวรองท็อปนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะพี่เบนซ์
659,000 บาทค่ะไม่รวมค่าสีนะคะรุ่นนี้
ถ้าลูกค้าชอบสีเทาดำอะครับ
เพิ่ม 10,000 บาท
ค่ะแต่ถ้าสี Platinum Quartz ไม่เพิ่มเลยเนาะ
ไม่ต้องเพิ่มค่ะ เท่อะอยากได้อ่ะมีคนซื้อ
พี่เบนซื้อเลยไหมล่ะดาวเริ่มต้นแค่ 29,000ค่ะพี่เบนจบจองกับหนูเลยไหมคะเดี๋ยวหนูพาทำสัญญาได้เลย
จบจองได้เลยค่ะน้องไมค์เธอล็อกคอฉันมาก
ได้ทำสัญญาที่บ้านพี่เบนก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้พี่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาง่ายๆเลย
ถูกต้องค่ะ มีงบแค่ 22,000นะเท่าอื่นไม่ได้
ได้ 22,000หนูก็ให้ออก
ได้ค่ะเบนซ์มีงบ 22,000ลูกค้ามีงบ 22,000ทักหาเราเลยนะคะ
ค่ะ
น้องเบนซ์นะคะ contact ตามนี้เลยนะคะ
น้องไม้นะคะอย่าลืมโทรมาเล่นกันได้ contact ตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะโทรเล่นโทรหาน้องไมค์โทรซื้อโทรหาน้องเบนซ์นะคะ <laughs> น้องไมค์บอกว่าโทรเล่น
<laughs> โทรเล่นๆแต่ซื้อจริงๆค่ะ
วันนี้นะคะก็จะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะคะเพราะฝนตกด้วยลูกค้าทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ